สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่กับขบวนรถธรรมดาที่ 262 กับซีรีส์วันธรรมดาหัวใจพาวุ่นรถไฟ EP นี้กับขบวน 262 ออกจากสถานีรถไฟต้นทางสวนสนประดิพัทธ์ บรรยากาศเป็นยังไงเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ วันนี้กับขบวนรถธรรมดาที่ 262 ต้นทางสวนสนประดิพัทธ์ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงกำลังเคลื่อนขบวนออกจากสถานีรถไฟสวนสนประดิพัทธ์นะครับ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใน EP ต่อไปกับซีรีส์วันธรรมดาหัวใจพาวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ